สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ พัดลมติดรถบรรทุกนะครับผมนี่ครับ 24 โวลต์นะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังมารอลงของอยู่นะครับนี่ครับ ในที่มาด้วยกันนะฮะ นี่นะครับแรงนะครับ ตอนนี้จอดตากแดดนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับโล่งๆเลยนะฮะ อากาศเย็นฉ่ำอยู่ได้นะครับ ในรถครับผม นี่นะครับ ผ้านะครับผ้าในปลิวเลยนะ แรงอยู่ครับ แต่ก็จะมีเสียงอยู่ ราคาก็ 250 บาทนะฮะ ไม่รวมสายนะครับ สายก็ 80 บาทซื้อที่เดียวกันนะครับ เนี่ยครับรวมแล้วเป็น 330 นะครับ รุ่นนี้ใช้ทนนานนะครับ นี่นะครับ ร้านอยู่ไอ้ลำตะคองนะครับสำหรับใครที่ขับรถบรรทุกนะครับ ลำตะคองครับกับไอ้ สระบุรีนะฮะ อยู่ซ้ายมือครับ เป็นร้าน ขายเกี่ยวกับไอ้ ที่ตกแต่งรถนะครับ รถบรรทุก ที่เป็นร้านใหญ่ๆก็ลงไปถามเลยครับมีครับผมตัวใหญ่กว่านี้ก็มี แต่ว่ามันจะดังนะฮะ วันนี้ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนพี่ๆได้ดูกันนะครับ ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยู่แถวลำตะคองนะครับ